ถ้าพูดถึงอนิเมะม้ามืดในซีซั่นนี้นะครับ หลายคนก็อาจจะพูดถึงโทจิมะอยากเป็นไรเดอร์นะครับ ซึ่งก็เป็นอนิเมะที่ผมชอบมากๆ ดูแล้วสนุกมากๆเลยในซีซั่นนี้ และอีกเรื่องหนึ่งในซีซั่นนี้ที่ผมรู้สึกชอบมากๆ ไม่แพ้กับโทจิมะอยากเป็นไรเดอร์เลย คือเรื่องนี้ครับ อุบัติการณ์ลาสบอสสุดแกร่ง ใครนะครับที่ชอบแนวแบบพระเอกเทพๆต่อสู้มันๆเดือดๆและภาพแบบไม่ได้แย่จนเกินไป เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่มี potential สูง แล้วก็ดูและน่าติดตามแล้วก็สนุกมากๆนะครับ โดยเรื่องย่อนะพระเอกนะครับจะเป็นคนเล่นเกมเล่นเกมหนึ่งนะครับโดยที่จะมีตัวละครของเขาเนี่ยเป็น last boss สุดแกร่ง โดย last boss สุดแกร่งของเขาเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเขาเป็น last boss หรืออะไรก็ตามนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันมีผู้เล่นเยอะมาก แล้วพอผู้เล่นระดับสูงเนี่ยมันเยอะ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 เข้า วันหนึ่งเนี่ยพวกผู้เล่นมันเบื่อมันก็เลยแบ่งฝ่ายกันเองมาตีกันเอง โดยที่พระเอกเนี่ยมันแต่งตั้งตัวเองเป็น last boss แล้วก็มีฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาต่อสู้กับมัน โดยที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เป็นพวกเพื่อนๆมันเป็นผู้เล่นเหมือนกันหมดแหละ แต่แค่เราจะแบ่ง 2 ฝั่งแล้วมาตีกันเพื่อแบบให้เกมเนี่ยมันสนุก โดยที่จะมี last boss จริงๆอยู่ในเกมนะครับ แต่ไอ้พวกเนี้ยมันไม่สนใจ last boss เลยเว้ย ปล่อยให้ last boss แม่งยืนแบบไม่สนใจอะไร เพราะพวกแม่งอาจจะตีกันเองแบบไม่สนใจหาอะไรกันเลย แล้วพอสงครามครั้งนี้จบนะครับ พระเอกมันก็อิ่มเอมกับการต่อสู้ครั้งนี้เว้ยบอกว่าไอ้เหี้ยการเล่น roleplay อย่างนี้มันสนุกมาก แล้วอยู่ดีนะพระเอกก็ได้หลุดเข้าไปในเกม ซึ่งพอตัวเอกเข้าไปอยู่ในโลกของเกมเนี่ย มันไม่ใช่โลกของเกมในยุคปัจจุบันเว้ย แต่มันเป็นโลกของเกมที่ผ่านไปแล้ว 200 ปีครับ แล้วนั่นแหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้บอกเลยว่าเรื่องนี้แอคชั่นดี ภาพดีแสงเสียงดีแล้วก็เนื้อเรื่องน่าติดตามครับ บางเรื่องนะพระเอกเก่งๆ แต่ว่าเนื้อเรื่องมันไม่ค่อยน่าติดตามใช่ไหมแต่เรื่องนี้เนี่ยพระเอกแม่งเก่งมากๆ แถมเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังน่าติดตามอีกไม่ค่อยน่าเบื่อสักเท่าไหร่เลย ใครที่ชอบการ์ตูนแนวต่างโลกหรือว่าแบบพระเอกเก่งนะผมแนะนำเลยว่าเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องที่น่าจับตามองนะครับนี่คืออีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบลองๆมาจากโทจิมะอยากเป็นไรเดอร์เลยสำหรับอุบัติการณ์ลาสบอสสุดแกร่งครับโอเคครับงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคอนเทนต์ของ Anime Chart ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดทุกอย่างให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย